แล้วมาบัดนี้ฟังก่อนพอศรัทธา ขยับมากำไฟพี่น้องพี่อย่ามัวหลับ อาจารย์คำผลเป็นคนขับให้รับฟังให้มัน แจ้ง ลาโอ้ยแสงทองพ้นไก่โตนควันจังหนีห่าง ละให้สมเงินนอกคาจางจังลา ร่างว่าห่างเหีย แล้วเพชรไม่บัวไหลทองคณะนี้น้องพี่อย่าตกใจ บัวไหลทองยังบ่หนีไปใส่อยู่คู่ใจ กับแฟนรอ ลาสาวทวนท้องคนโกยังลำโชอยู่คือเก่า สาวนุ่งเยาฟ้าสถานบ่เคยขาดว่าเรื่องลำลาสาวลันจวนฟ้าลำกะแห้งนำทั้งทวนก่อน บทอ่อนซ้อนยังมีหลายทางไฟชายบ่ทัน เบา แล้วบ่ทันเศร้าดอกเด้อป้าปีสิมายังหาเติม ยังบ่ลืมพวกพี่น้อง สาธาร ปัวแต่งบุญ หนุนแรงเชียร์ โอ้ยโอ้ยเด้ ละนา ละนา